จีนประชากรลดลงครั้งแรกในรอบ 60 ปี สำนักงานสถิติแห่งชาติของจีนเปิดเผยว่าในปี 2564 จีนมีประชากร 1.41175 พันล้านคน โดยมีอัตราการเกิดต่ำสุด และอัตราการตายสูงสุดตั้งแต่ปี 2519 ซึ่งมีอัตราการเติบโตของประชากรติดลบ 0.6 ต่อประชากร 1,000 คน ลดลงจาก 0.34 ในปี 2563 การลดลงดังกล่าวนับว่าเป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี 2504 ค่ะ ด้านผู้เชี่ยวชาญทิศทางประชากรศาสตร์ของจีนเชื่อว่าเป็นผลจากการบังคับใช้นโยบายลูกคนเดียวอย่างต่อเนื่อง ระหว่างปี 2523 ถึง 2558 และค่าครองชีพที่เพิ่มสูงขึ้น ตามสถานการณ์ทางเศรษฐกิจและการที่ประชากรรุ่นใหม่ได้รับการศึกษาที่สูงขึ้น ส่งผลให้ชาวจีนยุคหลังไม่ต้องการมีบุตรมากกว่า 1 คน หรือเลือกไม่มีบุตรเลย แม้ภาครัฐจะออกนโยบายจูงใจ อาทิ การลดภาษี การช่วยจ่ายค่าที่พักอาศัย และการเพิ่มวันลาคลอดค่ะ อย่างไรก็ตามสหประชาชาติ UN รายงานว่าจำนวนประชากรโลกทะลุ 8,000 ล้านคนแล้ว เมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน 2565 และจำนวนประชากรอินเดียจะแซงหน้าจีน กลายเป็นประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในโลก ภายในปีนี้ 2566 ขณะที่นายแพทย์เรนกูเซนคุปตะ ที่ปรึกษาอาวุโสโรงพยาบาลเด็กเรนโบว์ในกรุงนิวเดลีประเทศอินเดียกล่าวว่า การที่อินเดียมีประชากรมากขึ้นนั้น นั่นหมายถึงว่าจะมีแรงงานหนุ่มสาวที่มากขึ้นตามไปด้วย ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีต่อเศรษฐกิจ แต่การมีประชากรมากเกินไปนั้น อาจส่งผลให้เกิดสภาวะที่ตึงเครียดต่อปัญหาการศึกษาด้านอาหารและสาธารณสุขที่จะต้องมีความเตรียมพร้อมที่มากขึ้นค่ะ